เงินพี่น้อง โอ้ มองซิ่งหมานหมานอยู่ตัวนี่ป่า โอ้ ให้แล้วแต่ช่วงตัวนี้
ตามพวกเขา
เออ บรรยากาศอยู่ท้ายเขื่อน
เก่งนะกับปลาเขา
ปลาเก่งกับปลานกเขาเนาะ
เรื่องตรงนี้มันขันมาจะสอนเขาได้อยู่เลย
ครับ
เขาอยู่ เขาสวย
โอ้ได้หลายอยู่ตัวในป่า
โอ้ใส่ถังไว้ ถังนี้ ซื้อปลาใหญ่กูไปกินเดียวตัวนึง
ปลาใหญ่
5 โลกูให้350
ปลาอย่าง ปลาบึกบ่ เดี๋ยวต้องถามแม่บ้านก่อน
ถามหาโล350อย่าไปว่ากูขายกิโลเท่านี้เลยว่าเอาเลย
ครับ มองซิ่ง
ไปมันก็ขายยาก
หมานอยู่ตัวนี้
อยู่บ้านมันก็ขายยาก
ปลาลงจักรอบนี่
นี่ลงสามเทื่อที่เทื่อมั้งกำลังมาลงท่านี่แหละนี่กำลัง
กำลังมาลง เออ
มาปลาจะเศร้าที่ได้น้ำเขาอยู่
เออกำลังมา
มาผู้เล่นเบ็ดใหญ่กูถืออยู่หุ่นมาอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้
มาลงหน่อยเลย
เออมา
ของเราอยู่
ครับ
ที่ในทางเนี่ยประมาณโล2 โลตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวใหญ่นั่น
โอ้ เป็นพวกปลาบึกแดงมือเศร้านี่เนาะครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องไข่มึง
ขายโลร้อย
เบ็ดสิ่งเล่านี่ติ
เบ็ดซิ่งครับ มันมีพอพอกินเป็นพอได้หน่อย สาว ทำนี่ครับ น้อยเบิ่งก่อนมา ใหม่มองนี่ทำไมข้างนอกมอง
บรรยากาศอยู่ท้ายเขื่อนราษีไศลครับ